คนมีบัตรประกันสังคมเนาะยังไงก็ได้ถูกไหมคุณ 1,068,000นะสำหรับคนที่เสียชีวิต นะแต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะคน80%ที่อยู่บนนะไอ้ที่อยู่บนตึกนะตึกที่กำลังสร้างของตัวสตง.นะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนะลูกจ้างแรงงานต่างด้าว นะตอนแรกเข้าใจว่าคแมร์นะผลสุดท้ายก็ยังเป็นนะ ต่างด้าวที่ระบุว่าเป็นคนเนาะ สัญชาติเมียนมาอยู่ดี นะซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่เมียนมาหรอกเนาะเขาอาจจะเป็นมอญเป็นกะเหรี่ยงนะเป็นว้าหรือว่าเป็นไทยใหญ่
อืม
นะ ก็แล้วแต่ นะถ้าเขามีเนาะมีคนเสียชีวิตเมื่อวานดูมีบัตรประกันสังคมด้วยคนไทยไม่มีเขามีคนมีบัตรประกันสังคมเนาะยังไงก็ได้ถูกไหมคุณนิกกี้ นะคนที่ พบออกมาพบศพแล้วเจอบัตรประกันสังคมอยู่ในตัว เขาฉลาดมากเลยนะเขาเป็นการอ้างอิงเลยว่าเขา คือผู้ประกันตนผู้ประกันตนทุกคน นะแม้ไม่ได้ส่งนะสมทบกองทุนเงินทดแทนแต่นายจ้างต้องส่งอยู่แล้วถูกไหมคุณนิกกี้
อือฮึก็คือว่าถ้าเป็นต่างชาติอ่ะถ้ายังไม่ขึ้นทะเบียนนะเขาไม่ขึ้นย้อนหลังให้แต่ว่าเขาจะไปเปรียบเทียบปรับให้นายจ้างเป็นคนจ่าย
เพราะฉะนั้น
เป็นนอกกองทุนใช่แต่ถ้าคนไทยเขาขึ้นย้อนให้
แล้วถ้าสมมุติว่าปกติแล้วกองทุนเงินทดแทนก็ใช้หลัก30วันเขาแจ้งภายใน30วันเลยเจ้าค่ะได้
ก็ไม่ขึ้นทะเบียนไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขายังมันยังไม่ถึงไงสมมุติว่าเขาเสียชีวิตวันที่
ก็กลายเป็นถ้าเป็นต่างด้าวอ่ะมันไม่เหมือนคนไทย มัน นอกกองทุน
เขาเสียชีวิตวันที่28เนาะเขาเพิ่งร
อืมั
บเข้ามาเมื่อวันที่1เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำตามกฎหมายไงเขาจะไปแจ้งวันที่30เขาผิดตรงไหนอ่ะ
อ๋อ ก็ต้องดูเป็นรายๆไปพี่หมอ
เพราะฉะนั้นเนาะ นายจ้างเนาะกรุณามาดูช่องนี้ เนาะเขาเสียชีวิตวันที่28คุณไปบอกประกันสังคมได้เลยรับเข้าทำงานวันที่16นะ คุณก็จะถูกปรับนิดไม่ถูกปรับด้วย ไม่มีอะไรผิดเลย นะไม่ได้ทำผิดขั้นตอนของกฎหมายใดๆเลย นะนายจ้างนะเจ้าค่ะนะช่องนี้เนี่ยเนาะเราเนาะ รู้ กฎหมายระดับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นนายจ้างเนาะที่นะผู้เสียชีวิต เนาะถ้าใครมีเพื่อนหรือว่าใครมีคนรู้จัก นะที่นะเสียชีวิต นะโดยเฉพาะเป็นต่างด้าว นะเพราะฉะนั้นนะคุณควรจะเนาะศึกษากฎหมายให้ดี นะกฎหมายให้ดีไม่ใช่ว่าต่างด้าวทุกคนที่เสียชีวิตบนนั้นแล้วนะให้ไปฟ้องนายจ้างอย่างเดียวไม่ใช่
ขอเชิญหมายเลข 60001 ที่ช่องบริการ8ค่ะ
เนาะถ้าข้อเท็จจริง ปรากฏว่าคุณเพิ่งมาทำงานนะ คุณเพิ่งมาทำงานคุณก็บอกตามข้อเท็จจริงไปนะแต่ถ้าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้มีใครรู้เลย มันก็มีวิธีการให้ถ้อยคำหรือปากคำ
ปัญหาคือพี่หมอ
ได้
มันพิสูจน์อัตลักษณ์ได้แล้วยังล่ะ ถ้าได้คือมีแค่คนเดียวเองต่างด้าวที่พี่หมอพูดก็คือว่าเขามีบัตรประกันสังคมในตัวไงถึงพิสูจน์อัตลักษณ์ได้
ใช่ตอนนี้มันก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ว่า ใช่เขามีบัตรประกันสังคมในตัว
เออนอกนั้นไม่รู้
หรือนะถ้าเขาเข้ามาอย่างถูกต้องนะมีบัตรชมพูนะมีแบบ MOU นะแต่คนพม่าเข้ามาถูกต้องได้ยากเพราะว่าคนพม่ามาส่วนใหญ่แล้วไม่มีพาสปอร์ตแล้วจะมีเอกสารอะไรบางอย่างซึ่งพี่หมอก็ไม่รู้หรอก เนาะมันเป็นเอกสารที่นะรัฐนะออกให้เพื่อให้เขามีตัวตน นะแต่เนี่ยก็ต้องไปดูเดี๋ยวก็ต้องมีข้อปลีกย่อยเยอะแยะเพราะตอนแรกเราคิดว่าคนเหมือนกันนะจะคนไทยเสียชีวิตนะแล้วนายจ้างไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนอันนี้เขาได้อยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ได้ นะเพียงแต่นายจ้างจะโดนปรับ 3-4 หมื่น นะอาจจะโดนปรับ 3-4 หมื่นหรืออาจจะไม่โดนปรับเลยก็ได้ถ้าคุณรู้จักการให้ถ้อยคำ